ขอบคุณนี้ขอบคุณร้อยครั้งพันครั้งร้อยเทื่อพันเทื่อครูอ้อก็ยังรู้สึกว่ามันบ่พอมันยังน้อยไปกับสิ่งที่อ่าพี่น้องชาวไทยเนาะผู้ใหญ่ใจบุญทางฝั่งไทยเพิ่นมีน้ำใจต่อครูอ้อเนาะครูอ้อขอบคุณขอบใจหลายๆ
แม่น แม่น อืม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ครูออสิฮ้องไห้ล่ะ
อืม
ขอตัว <laughs> ขอตัว จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครูออน้ำตาสิไหลเด้
ขอบคุณมากครับสบายดีครับครูออครับสวัสดีครับ
ความจริงเนาะ ครับ สบายดี สบายดีครูออ
โดยสบายดี
เห็นเมื่อวานนี้ไปถ่ายคลิปเนาะไปถ่ายคลิปนำกันอยู่สุวรรณภูมิ
โดยแม่นแหละ
ที่ที่เฮานั่งพักกันเนาะที่นี่ มี เอฟ ซี มา เอฟ ซี เพิ่นพา แฟนเพิ่นมาเนาะมาจากอเมริกาแม่นบ่
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสบ่อ๋อ
แม่น
แล้วเพิ่น
คนอุดร
เฮ็ดจั่งใดเพิ่นเห็นเฮาขนาดนั่งซุบอยู่ ในหลืบ <laughs> อืม
แม่นกำลังเบิ่งโทรศัพท์อยู่ แล้วเพิ่นมา ครูอ้อ ฮะผู้ใดเอิ้น เรียกว่าอ้อเอื้อยเพิ่นเอิ้น
เออ
คนหนาวลุกเลย
นั่ง นั่งชาร์จแบตอยู่เนาะก็บ่ได้สนใจ
คือแบบ ย้าน ย้านแต่ว่าเขาเอิ้นชื่อเฮานะเฮาก็รู้สึกย้านเดะแล้วก็รู้สึกดีใจเดะหั้นนะ
อืม พอแนมเห็นก็ตกใจบ่
ตกใจอยู่ <laughs> คิดว่าเฮาเฮาไปเฮ็ดหยังผิด
เออมีคนมาเรียกติ
แล้วก็รู้สึกรู้สึกดีใจที่ว่าเขาคือรู้ชื่อเฮาสินะ
อืม
ต้องต้องมีเรื่องดีๆ คิดสองสองแง่สองมุม
แล้วลอง ลองเว้าลำดับเหตุการณ์แรกๆเลยว่า เป็นจั่งใดแหน่ที่ เจอ คนไทยมาทัก เอฟ ซี คนไทยมาทักนะ ความรู้สึกเป็นจั่งใด
อัน อันนี้คือความรู้สึกนี้ ปลาบปลื้มดีใจที่สุดเลย
อืม
ที่เฮามาเมืองไทย และเฮาก็บ่ได้รู้จักไผหั้นนะ
อืม
แล้วมีคนไทยมีพี่น้องชาวไทยมาทักแบบนี้ แล้วก็ ยังบอกว่า เบิ่งคลิปครูอออยู่เด้อป๊าดน้ำตาสิไหลดีใจ
อืม
ติดตามครูอออยู่เด้อ
ปลาบปลื้มเนาะ
แม่นนี่คือสิ่งที่ครูออดีใจ
แล้วทีนี้ก็
แล้วก็ฮักนิสัยของคนไทยที่แบบ
อืม
เอ็นดูเฮาหั้นนะ
เอฟ ซี เพิ่นมาจากฝรั่งเศสเพิ่นเพิ่นลงเครื่องมาพอดีเนาะตอนนั้นเรานั่งอยู่
แม่น
ไอ้ชาร์จแบตอยู่ตรงหม้องหลืบพอดี
แม่น
<laughs> หม้องใต้จอนั่นมันก็สิบังเนี่ยเราเราเห็นได้จั่งใดเนาะ
บาง เนาะเราก็ยังเห็นเรายังจื้อ
บ่โบก็หันหลังมา
นี่แหละเฮาก็ดีใจครูออดีใจที่สุดเลย
อืม เพิ่นมากับแฟนเพิ่นเนาะ
แม่น
แล้วเพิ่น ไอ้ชมคลิปเรา เพิ่นว่าชมคลิปเราทุกคลิปเลยเนาะเพิ่นก็
แม่น
รู้สึกว่า ครูออนี่รู้สึกว่าจั่งใดที่ภูมิใจแนวใดกับ เอฟ ซี มาทักทีแรกเลย
ก็คือครูอ้อเว้าไปเมื่อกี้เนาะครูอ้อก็
ตกใจบ่หรือ
ตกใจหน่อยหนึ่ง
<chuckles>
<laughs> ตกใจแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยมีคนรู้ชื่อก็ดีใจ
อืมสิมีคนรู้จักเราเนาะ
แล้วเอื้อยเพิ่นก็ว่าครูอ้อครูอ้อติดตามครูอ้ออยู่เด้อนะฮะแฮ่งดีใจรู้สึกปลาบปลื้มอู้ดีใจดีใจแท้ๆนี่แหละดีใจจากใจ
อืม
แล้วก็ได้ลมแล้วก็ได้ถามทักทายลมกัน
เพิ่น
ก็เลยรู้ว่าเอื้อยเพิ่นอ่าลงจากอ่าเครื่องบินเนาะจากยนต์สิไปบ้านเพิ่นอยู่ฝรั่งเศสเพิ่นว่า
อืม อืม เพิ่นสิไปจังหวัดใด
เพิ่นจะไปอุดร
อ๋อ
โดยสิไปอุดรแล้วเพิ่นก็
แล้วเพิ่น อืม
มาแล้วก็สิ่งที่เฮ็ดให้ครูอ้อจะน้ำน้ำตาไหลล่ะเมื่อวานนี้หั้นนะ
อืม
คือลาวน่ะมาลมแล้วก็แบบให้ครูอ้อกอดนำแล้วก็เพิ่นเอาเงินมาให้
อืม อ๋อเมื่อวานให้พันหนึ่งเลยเนาะ
แล้วให้ ให้ให้พันหนึ่งให้เราไปกินข้าว
อืม โอ้ สุดยอดเลย
แล้วก็ที่เหลือครูอ้อก็ซื้ออ่าตั๋วรถหั้นเด้เอาตัวนั้นแหละเงินเงินที่เอื้อยเพิ่นเอาให้หั้นสิซื้อตั๋วรถไปสามคนเมื่อวาน
อา ถือว่าเป็นเป็นการเดินทางเนาะ
โดย
ก็เป็น ถือว่าน้ำใจ
น้ำใจ
ของ ของเพิ่นให้มา
เว้าแล้วยังรู้สึกดีใจแล้วก็ซาบซึ้งในน้ำใจของเอื้อยเพิ่นที่เอ็นดูที่ให้แล้วก็ติดตามคลิปเว้ามาแล้วก็ยังขนหนาวลุกคือแต่ฝันบ่คิดบ่ฝันว่าคนไทยจะดีนำเราขนาดนี้หั้นนะ
บัดนี้ อืม
ความความในใจของคนลาว
แม่น แม่น
คนหนึ่งที่ได้รับโอกาสดีๆ
ครั้ง
บอกได้เลยนะ
เคยเจอ เอฟ ซี แบบนี้บ่ครั้งแรกแม่นบ่
อ่า
สิ่งที่ดีๆของ
ครั้งครั้งแรกที่เจอคืออยู่ร้านอาหาร
คนไทยมอบให้ครับผม
อืม
และอันนี้คือครั้งที่สองเพิ่นเพิ่นมาทักอยู่ร้านอาหารตอน
อ๋อ ครั้งที่สอง คนละคนเดะเนาะ บ่แม่นคนเดียวกัน
แม่นคนละคน
อา
ครูอ้อก็รู้สึกดีใจดีใจว่าเพิ่นอ่าติดตามแล้วก็เบิ่งคลิป
อืม
เบิ่งอ่าคลิปที่เรามาถ่ายใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยแล้วก็อยู่ลาวถ่ายคลิปกับนักเรียนซี้นะ
อาพาลูกศิษย์ลูกหามาเที่ยวซั้นจั่งซี้เนาะ
แม่นพาลูกศิษย์มาเที่ยว แล้วเพิ่นก็มาทักว่าครูอ้อครูอ้อครูอ้อก็ซอกอยู่แหละไผมามาเอิ้นชื่อครูอ้อตกรถมื้อนั้นเพิ่นเอิ้นอันอ่าเป็นอ้ายอ้ายมีอ้ายกับเอื้อยเนาะแบบเพิ่นเป็นคู่ผัวเมียเพิ่นขายกับข้าวอยู่
อืม อืม อา อ๋อ
อ่าอยู่ที่สุขุมวิทบ่ พี่โบอยู่อ่าซอยซอยหกสิบแปด
สุขุมวิทหกสิบแปดบ่
อยู่ อ่ากล้วยน้ำไทย
อ๋อซอยกล้วยนางไทย
แม่นกล้วยน้ำไทยสองเนาะฝากไปอ่าอุดหนุนอ้ายๆเอื้อยเพิ่นแหน่เน้อถ้าว่าได้ชมคลิปครูโอคืออ้ายเอื้อยเพิ่นใจดีเนาะแล้วก็ครูโอบ่คิดบ่ฝันเลยมื้อนั้นก็ได้รับการช่วยเหลือไฟโทรศัพท์หมด
อืม
ก็ไปอ่าขอชาร์จนำเพิ่นแล้วถามว่าเก็บเงินบ่เพิ่นบ่เก็บเงิน อันนี้สิ่งที่ครูโอดีใจ แล้วก็ซาบซึ้งในน้ำใจของคนไทยที่อยู่เมืองไทยนี่คือแบบสะดวกสบาย
คือว่าเขา
เขาเอ็นดูเรา
เขาเห็นเราเขาเขาก็ให้เกียรติเราเลยเนาะ
แม่น
แบบเขามาทักเราเลย
แม่น
ทั้งๆที่เราบ่รู้จักเขา
มาทักมาถามความเป็นห่วงเป็นห่วง
เออเขาเป็นห่วงเป็นใย
ครูออเป็นแนวใดตกรถฮะคือว่าฮู้ว่าเราตกรถ
อืม
<laughs> ว่ามื้อนั้นเด้ครูออตกรถอ๋อครูออจนเฮ็ดแนวนี้เลย
อืม
แล้วอันเอื้อยเพิ่นว่าโอ้อ้ายเพิ่นเบิ่งคลิปน้องอยู่ว่าซั่น
อ่า
ติดตามเบิ่งตลอดว่าซั่นโอ้แท้หวะดีใจดีใจสุดๆเลยเพิ่นก็เว้าภาษาไทยหั้นแหละแต่ครูออเว้าเป็นภาษาลาว
อืม
บางเทื่อก็เว้าลาวปนไทยเด้
เพิ่นก็ฟังเข้าใจเนาะ
แม่นเพิ่นก็ฟังเข้าใจ
ภาษาใกล้เคียงกัน
โดย
บัดนี้ทางย้อนกลับมาทาง เอฟ ซี ที่ไปเจอกันสุวรรณภูมิบัดนี้
โดย
เพิ่นให้เงินหนึ่งพันบาทเนาะ
โดย
แล้วก็อ่าเพิ่นเพิ่นเป็นอ่าเพิ่นได้แฟนอยู่ฝรั่งเศสเด้เนาะ
แม่นเพิ่นได้แฟนเป็นคนฝรั่งได
เพิ่น เพิ่นกลับอุดรเมื่อวานนี้เนาะ
โดยแม่นแล้ว
ลงมาปั๊บประมาณสองทุ่มเพิ่นก็สิบินไปอุดรแม่นบ่
แม่น
แล้วฝากสิฝากถึงจั่งใดกับอ่า เอฟ ซี คนไทยที่ให้การแบบต้อนรับเป็นอย่างดีเอ็นดูจั่งซี้นะอ่ะ
เอ็นดูช่วย ช่วยเหลือครูออเนาะ
แม่น
อันนี้ครูออขอบคุณผ่านช่องของอ่า
<laughs> ตามประสาบ่าวลาว
ตามภาษาบ่าวลาวเนาะ
<laughs> อ่า
อ่าแล้วก็ช่องของน้องเตยพลเนาะ
โดย ครับผม
อ่าฝากพี่น้องชาวไทยทุกทุกคนเนาะที่เอ็นดูครูออที่ติดตามชมช่องของครูอรดาแล้วก็ให้การช่วยเหลือแล้วก็อ่าเวลาครูออเข้ามาเมืองไทยให้การต้อนรับ
อืม
เวลาบริการแนะนำครูออบ่ฮู้อันใด
อืม
พี่น้องชาวไทยเพิ่นก็จะแนะนำมานะครูออนี่เป็นสิ่งที่ครูออดีใจหลายๆแล้วก็โดยเฉพาะคือเมื่อวานไปเนาะไปเจอเอื้อยเพิ่นแล้วเอื้อยเพิ่นเอาเงินมาให้หั้นนะ
อืม แม่น
ครูออขอบคุณขอบใจหลายๆแล้วค่ะครูออขออวยพรเนาะให้เอื้อยให้เอื้อยกับอ่าครอบครัวเพิ่นอ่าจงมีสุขภาพแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสิ่งที่เอื้อยให้น้องในมื้อนี้เนาะในมื้อวานนี้ขอให้กลับไปหาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าเนาะให้ชีวิตเอื้อยรุ่งเรือง
สาธุ
สาธุซื้อใดขายม่านร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองมีเหลือกินเหลือใช้มีเหลือไว้เฮ็ดบุญต่อยอดตลอดไปแบบนี้ตลอดไปเนาะ สาธุ
แล้วครูอรดาบ่บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้แบบนี้
แม่นบ่คิดบ่ฝันเลย
อืม รู้สึกจั่งใดขนลุกบ่
ขนหนาวลุกเลยอ้าย
เออ
ก็เฮาไปนั่งชาร์จแบตอยู่มุมพุ่น
อืม
ลาวยังเห็นยังแนมเห็นเฮา
อืม
แล้วครูออก็ ลุกมาล้มนำยังบ่พอยังเอาเงินมาให้ครูออน่ะครูออ
อืม
อ้าว เฮาฝันบ่
ผมบ่คิดว่าเราสิมีคนมา
อยู่ๆ แม่น
อ่า มาทักทายเราเออ
แบบว่าบ่เคยมีบ่มีบ่เคยมีคนที่
มาเอาของมาให้จั่งซี้เนาะ
แม่น คือช่วงอ่าเทอมที่แล้วเคยมี ก็เป็นผู้ใหญ่ใจบุญทางฝั่งไทยนี่แหละ
อืม
แต่อันนั้นเพิ่นอยู่ทางออสเตรเลีย
อ๋อ
เพิ่นก็ให้ค่าเดินทางเนาะ เอื้อยเพิ่นก็โอ้เอื้อยเพิ่นก็ดีดีเป็นห่วงแล้วก็มื้อนั้นยังอ่าโอน โอนให้ครูออพันหนึ่งให้ครูออซื้อยาใช้จ่ายก็ค่ายา
อืม
อันนี้ครูออขอบคุณขอบใจเนาะก็ขอบคุณอ่าเอื้อยเนาะที่อยู่ทางออสเตรเลีย ปีนี้
อ่า
อ่าลาวบ่ได้กลับเนาะปีที่แล้วครูออมาเทอมแล้วนั้นลาวมา
ครับ
แล้วก็พาครูออเที่ยว
บัดนี้มี มี เอฟ ซี บางคนเขาถามครูอ๋อว่าเอาเงินมาไสมาเที่ยวไทยประจำ
หั้นแหละหั้นแหละ นั่นแหละ
อ่า
นั่นแหละคือ อ่าผู้ใหญ่ใจบุญเนาะเอื้อยๆเพิ่นเห็นแบบนี้นะบางเทื่อคือมื้อวานเนาะบ่คาดคิดบ่คิดบ่ฝันน่ะนะเพิ่นก็เอาให้แล้วเราก็เอาเงินจุดนั้นน่ะ
อืม
ไปเป็นอ่าค่าเดินทางครูอ้อก็กินประหยัดอยู่ประหยัดเด้มื้อหนึ่งก็บางเทื่อถ้าอยู่ห้องซื่อๆซี้นะครูอ้อก็กินวันละคาบ
อืม
แล้วก็ตอนมาเมื่อวานนี้ก็ซื้อมาม่า
อ่า
ซองหนึ่งก็กิน
ครับ
ยังถ่ายรูปส่งให้พี่โบเบิ่ง
อ้าวแล้วคุณครูนี่ อันนี้เงินเดือนครูนี่ เก็บสะสมไว้โดนปานใดเทื่อสิได้มาใช้แบบนี้มาเที่ยว
อ่าเมื่อก่อนนี้ตอนที่ยังบ่ได้ส่งน้องชายไปเรียนวิทยาลัยเนาะ
อืม
ส่งแต่เรียนม.ต้น ม.ปลาย มัธยมซี้มันจะบ่หมดเงินหลายช่วงนั้นครูอ้อก็เก็บ ออมไว้
อืม
จากการอ่าเฮ็ดสวนผักขายผักขายหมี่หั้นน่ะแล้วก็ขาย
อ๋อ บ่แม่นว่าแต่สิสอนนักเรียนอย่างเดียว
อย่าง แม่นครูอ้อบ่
ต้องหารายได้เสริม
แม่นหารายได้เสริมถ้าถ้าเงินเดือนอย่างเดียวยอมรับว่าบ่พอกิน
อ๋อ ขอโทษเด้อถามแหน่ไอ้เงินเดือนครูที่ลาวนี่ครูอ้อได้เงินเดือนจักบาทจักกีบ
อ่าครูอ้อสอนฟรีห้าปีเนาะแล้วบรรจุ แล้วครูอ้อได้เงินเดือนก้อนแรกได้ล้านเจ็ด
อืม
ล้านเจ็ดถ้าว่าเทียบเงินไทยประมาณสองพันกว่าเนาะเงินเรตเงิน
อืมสองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาท
ไม่ถึงสามพันแน่นอน
แล้วก็เดี๋ยวนี้ครูอ้อก็ได้ เขาก็ปรับเงินครูโออ่าบ่แม่นปรับได้แบบ
เพิ่ม
ปรับ
เพิ่มเงิน
ฐานเงินเดือน
<laughs> แม่นแต่ทางฝั่งลาวเรา
เพราะว่าอายุอายุข้าราชการเยอะประมาณนั้นนะ
แม่น ฝั่งลาวเราจะว่าปรับเงินเดือนขึ้น
ปรับอัตราเงินเดือน
บัดนี้ได้เท่าใดบัดนี้
แม่น อ่าได้ล้านแปด
อืมล้านแปด
จากล้านแปดแล้วก็ได้สองล้านเราก็ได้สองล้านนี่เราก็ได้
ล้านเจ็ดล้านแปดสองล้าน
โดย
ปัจจุบันนี้สองล้านกีบ
แม่น
ก็คือขึ้นเป็นรายปีหรือจั่งใด
อ่าอันนี้เขาจะเบิ่งอายุการที่เราสอนแด่
เบิ่งอืม
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวเตอร์พลขออนุญาตถามผู้อ
โดย
อ่าเงินสองล้านเนี่ยอายุการทำงานกี่ปีแล้วจากเป็นครูที่สอนมาเนี่ย
อ่าประมาณห้าปีหกปีนี่แหละ
ปีที่หก
ปีที่หกก็จะเข้าปีที่เจ็ด
ปีที่เจ็ด
สองพัน
ได้สองล้านเนาะ
อืม เออหมายถึงว่า
สองพันสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ทำงานมาเจ็ดปีนี่สิ
สิบแปดเอ้ย
เขาเขาขึ้นให้แค่ สามแสนกีบติซั้น
สิบเก้า
แม่นบ่
สาว <laughs> นับตีนนับมือแล้วบัดนี้ สิบเก้าสาว
เออ
สาวเอ็ดสาวสองสาวสามสาวสี่สาวห้า หกปีหกปีจะเข้าเจ็ด
อืมหก จะจะจะเข้าเจ็ดปีแล้วก็แสดงว่าเขาขึ้นให้สามแสนกีบ
แม่น
ตั้งแต่ล้านเจ็ดแสนเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้ก็ได้สองล้านสองล้านกีบ
โดยหาก็ได้
อ๋อตีเป็นเงินก็
หาก็ได้ปีนี้
ตีเป็นเงินไทยก็สอง
ประมาณ
สองพันกว่าคือเก่า
แม่นเพราะว่าเงินเงินขึ้นเดะ
อืมเรตเรตเงินบ่
เงินไทยแข็งค่า
เรตเงินบ่สำบ่บ่บ่คงที่
มันบ่เที่ยงแม่นบ่คงที่
อืม
อันนี้แหละอยากอ่าคำคำถามหลายๆคนที่ถามมาว่าครูอ๋อเอาเงินอยู่ไสมาเที่ยว
อืม
ขออนุญาตเด้อทุกคน
หั้นนะ
ขออนุญาตยืนเนาะห่างๆผู้ออยู่บ่ได้ยืน
อยู่ไสมาเที่ยวนี่แหละเป็น เงินที่ครูอ๋อเก็บหอมครูอ๋อบ่ได้
อ่าใกล้ ใกล้เพิ่นดอก เนาะ
ไปลิ้นไปเที่ยวแบบ
อืม
ร้านกินเบียร์คาราโอเกะบ่ได้ซื้อเครื่องซื้อของแบบหรูหราราคาแพงมาใส่หั้นนะคือถ้าทุกคนจะเห็นครูอ๋อเนาะจะบางเทื่อก็จะเห็นแต่ใส่แต่ชุด ชุดเก่า
ครูอ้อนี่ก็เป็นแม่พิมพ์ของชาติมาโดนแล้วเนาะตั้งแต่บ่ทันได้บรรจุก็ถือว่าสู้มาตลอดถือว่า
โดย โดย
ตอนแรกก็บ่ได้เงินเดือน
แม่น
ห้าปีเนาะ
โดย
ที่ ห้าปีที่ ถ้าเป็นคนที่ทำงานก็คือว่าทรมานน่ะ
ทรมานที่สุดก็
ห้าปี
เป็นโรคสะสมความเครียดก็ญ้อนญ้อนคิดหลายนี่แหละ
อืม อันนี้ก็คือครูครูอรดามาบ่แม่นว่าสิมาเที่ยวอย่างเดียว
แม่นอันนี้ครูอ๋อบ่ได้มาเที่ยวอย่างเดียว
มาซักยานำ
แม่นมามารักษาตัว
หาหมอ
บำบัด
อ๋อ ก็คือหาที่มีมีหมอประจำที่นี่แม่นบ่มามาหาหมอประจำที่นี่บ่
แม่นหมอที่ว่าประจำหั้นโรงหมอโรงพยาบาลที่ครูอ๋อไปมันอยู่ จังหวัดเชียงรายอยู่เชียงของแต่ว่ายาที่หมอเพิ่นให้หั้นอ่าเพิ่นสิกำหนด
อ๋อ อืม
แต่ว่าครูอ๋อเวลาครูอ๋อกินยาหรือว่าทานยาหั้นน่ะจะเฮ็ดให้ครูอ๋ออยากพักผ่อนเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ครูอ๋อเฮ็ดเวียกหนักหักโหม
อืม
เห็นคนอื่น อ่าช่วยคนอื่นหลายกว่า เขาเอิ้นว่าฮักคนอื่นหลายกว่าฮักตัวเองหั้นน่ะ
อืมอืมครับ
คนอื่นดีกว่าฮักเจ้าของ
แม่นเฮ็ดเพื่อคนอื่นหลายกว่าเฮ็ด
ทำเพื่อคนอื่น
แม่นทำเพื่อคนอื่นหลายกว่าตัวเองหั้นน่ะคือทุกมื้อนี้บางคนยังว่ายังเว้าให้ว่า น้องชายนี่บ่ส่งบ่จำเป็นส่งก็ได้มันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่เดะบางคนว่าจั่งซี้แต่ว่าครูอ้อบ่ได้คิดแนวนั้น
อืม
ครูอ้อก็จะส่งน้องชายให้เรียนจนจบ
ยังไงก็คือคนในครอบครัวคือน้องเรา
แม่น แม่นแล้วบางคนว่าพ่อแม่เดะคือบ่ให้บ่ปันจ่ายครูอ้อถ้าว่ามีครูอ้อยังปันพ่อแม่จ่ายประมาณนี้ มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญทางฝั่งไทยบางเทื่อเพิ่นก็อ่าโอนเงินให้พ่อแม่ครูอ้อ ปันพ่อแม่ครูอ้อจ่าย อ่าพันเป็นเงินพันบาทซี้นะ อันนี้ครูอ้อขอบคุณขอบใจหลายๆอันนี้ออกครูอ้อเว้าความจริงอ่าบ่อายเลย
อืม
คือครูอ้อยอมรับความจริง ในสิ่งที่เรารับ เนาะนี่ก็เป็นโอกาสที่เราบ่แม่นว่า ครูอ้อเว้าจั่งซี้แล้วอยากให้คนอื่นมาอีตนบ่แม่นครูอ้อบ่บ่ต้องการความอีตน
แต่ชื่นชมความดี
แต่ครูอ้อ
ความมีน้ำใจ
อ่าแม่นครูอ้อแบบ ชื่นชมความดีของ อ่า คนไทยที่แบบ
เอาเอา
ช่วยเหลือ
เอาง่ายๆก็คือพูดความจริงอ่ะ
แม่นครูอ้อนี่เป็นคนเว้าเว้าความจริง
อดอดบ่ได้เนาะ แม่นแม่นแม่น
แม่นเรายอมรับความจริงครูอ้อเป็นคนที่เว้าความจริง
อันนี้ก็คือ ก็คือความจริงก็คือผมนี่ก็เห็นเมื่อวานเห็น เอฟ ซี มาทักแล้วก็เอาเงินให้แม่นบ่ล่ะ
ต่อต่อหน้าต่อตาเลยว่ะไอ้ตัว ต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ
มันก็ แม่นแม่น
โอ้
นั่งอยู่นำกันนี่แหละ
ไม่ได้ไม่ได้แบบแสดงนะ
บ่ได้แสดง
บ่ได้บ่ได้แสดงเลยถ้า
นั่งนำกัน
ถ้ารู้จะนี่จะถ่ายเอาลาว
งงไหม
อ่า
พุ่น แม่นนำบ่รู้อ้าวก้มอยู่พุ่น
เฮาก็บ่กล้าถ่ายเนาะมัน
โดย
อันนี้เพิ่นมากับแฟนเพิ่นด้วยก็บ่กล้าถ่ายเพิ่น แต่ว่าก็จั่งใดก็อ่ะครูครูอรดาก็ถือว่า
เป็นเรื่องราวที่ดีวันนี้จะได้ตีแผ่
ได้เห็นบุญอ่าได้ เห็น น้ำใจของคนไทยแหละ
แม่น
ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนไทยมอบให้เนาะ
โดย
ก็สุดท้ายนี่ก็ ขอขอบขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งเนี่ยให้ครูออแบบ ประทับใจแฮงเอาเทศที่ที่ ที่ครูออแบบ ซึ้งสุด แบบขอบคุณแบบซึ้งๆ
ขอบคุณแบบซึ้งๆ
เอาง่ายๆก็คือเอาจากใจจากความรู้สึก
<laughs> อ่าเอาความรู้สึกออกมา
จาก
อ่า
จากใจ
จากใจความรู้สึก
แต่เพิ่นขอบคุณแล้วล่ะแต่ว่าอยากฟังอีกเทื่อนึง
คือ ถ้าว่าแบบ ครูอ้อเป็นโรคนี้เนาะถ้าว่าแบบ
อืม
ความรู้สึกนั้นมาแท้ๆแบบ พอ
ก็คือ
จะน้ำตาแบบ
น้ำตาคลอน้ำตาไหลเลยแม่นบ่
แม่น คือแบบ สิเว้าหยังบ่ออก
อืม
คือแบบ มันบ่แม่นแต่คนเดียว
มันมันหาที่เปรียบไปได้เนาะ
ที่ เอ็น
จริงๆไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่คนรู้จักแต่เป็นใครก็ไม่รู้ที่มา
แม่น แม่น แม่น
เนาะอ่าเข้าใจครับ
อันนี้แหละคือ ครูออยกมือกราบเลย กราบขอบคุณ น้ำใจของคนไทยที่เอ็นดู บาง
ถ้า ถ้า เอฟ ซี ได้เห็นคลิปนี้เนาะเพิ่นก็น่าสิแบบ รู้สึกว่า เพิ่น ให้ ให้กับครูออนี่ก็ถือว่า เฮาก็บ่ลืมบุญคุณเพิ่นเพิ่นก็แบบมีน้ำใจต่อเฮาเนาะก็
แม่น
ถือว่าเฮาก็ตอบแทนน้ำใจ ด้วยการขอบคุณเนาะเพราะว่าบ่ตอบแทนอิหยังบ่ได้เนาะ
แม่น
ก็มีทางเดียวก็คือขอบคุณ
แม่นขอบคุณนี้ขอบคุณร้อยครั้งพันครั้งร้อยเทื่อพันเทื่อครูออก็ยังรู้สึกว่ามันบ่พอ
แม่น
มันยังน้อยไปกับสิ่งที่
แม่น
อ่าพี่น้องชาวไทยเนาะผู้ใหญ่ใจบุญทางฝั่งไทยเพิ่นมีน้ำใจต่อครูออเนาะครูออขอบคุณขอบใจหลายๆ
อืม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ครูออสิฮ้องไห้ล่ะ
อืมยอมไป
ขอตัว <laughs> ขอตัว จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครูออน้ำตาสิไหลเด้
ขอบคุณมากครับสบายดีครับครูออครับ
ความจริงเนาะ ครับ
สวัสดีครับ
สบายดี
นี่แหละทุกคน